ครับผมเราโผล่มาที่ช่วงปลายหาดบางแสนกันแล้วนะครับผมเมื่อครู่นี้ ฝนตกประมาณ 4-5 เมตร <laughs> ชื่อที่หาดวอนภานะตอนที่เราปั่นจักรยานกลับมานะ ฝนตกแป๊บหนึ่ง นับเม็ดได้นะฮะ แล้วมันก็หายไป แล้วเราก็มาถึงแถวๆบ้านเราแล้วเราจะไปซื้อผักที่ บางแสนสาย2นะฮะแวะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือเฉยๆก๋วยเตี๋ยวเรือ กึ่งสำเร็จรูปนะเดี๋ยวจะไปที่ ร้านขายผักแถวใกล้ๆร้านโสดนะ เมื่อกี้ฝนตกแป๊บเดียว หลอกเราเมื่อเช้านี้ก็มีเมฆครึ้มๆ ตอนนี้ก็กลายมาเป็น แดดเปรี้ยงนะครับผม วันนี้เราเจอกี่ฤดูเนี่ย ตอนเช้าใครได้ดูไลฟ์ตอนเช้าไหม เมฆครึ้ม จนผ่านข้ามหัวเราไป แล้วแดดก็มา น้ำท่าใสไหมเดี๋ยวจะพามาดู วันนี้ก็พอดูได้หรอก เดี๋ยว ไอ้ มันสักพักหนึ่งผมว่าตอนเย็นก็น่าจะดูใสกว่านี้ ช่วงนี้น้ำมันกำลังขึ้นอีกนิดนึงเดี๋ยวมันก็จะลงช่วงดึกๆนะฮะ ตี 2ตี 3นั่น ดู แดดเปรี้ยงมาแล้ว เมื่อกี้คืออะไรเมฆฝนแล้วก็ผ่านไป แดดเปรี้ยงคืออะไรเนี่ย มันก็มีจอกแหนมาบ้าง รออีกสัก ผมว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะดูดี เหมือนเดิม เหมือนช่วงที่มันเคยใส ช่วงนี้คาดการลำบาก เพราะว่ากระแสน้ำมันตีกลับไปกลับมา ช่วงน้ำจืดมันลงเขาปล่อยน้ำจืดลงมา เยอะ สวัสดีนะแก นะแกซิ่งเรือโชว์ยังเนี่ย โอ้นะแกนี่วันที่อยากเจอก็ไม่เจอ วันนั้นเราจะถ่ายคอนเซปต์มาเฟียบอกจะหานะแก ไม่เจอนะแก ได้เจ๊หนิง <laughs> ได้เจ๊หนิงได้ตะบอยนั่นนะแกนี่เหมือนมาเฟียสุดอ่ะโอ้ บางแสนมีคนไหมไม่มีคนเลยนะแก เงียบเลย มีแต่พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ บรรยากาศดีครับผมคนน้อย คนน้อยมาเล่นเรือนะแกหน่อย นะแกออกเรือหรือเปล่าวันนี้ ดูสิ อันนี้ฟรีโซนที่7นะตรงข้ามซอย4เงียบเหงา เก้าอี้ตัวละเท่าไหร่ ที่จริงถ้าสั่งเขาทำนี่มันรู้สึกแพงอยู่นะไอ้เก้าอี้ผมเห็นว่า300-400แล้วนะ ถ้าจะให้เขาทำน่าจะ300-400นะ แต่ถ้าแบบเรามาเช่าเขานั่งนี่50 บาทนะครับผม เฮ้ยแพงอยู่เหมือนกันนะ400-500มั้ง ถ้าอยากซื้อนะฮะ ตัวละ5 กว่าบาทจ้าพี่ใหญ่อ๋อ500 กว่าบาทนะแสดงว่าผมดูมานานแล้วตัวละ500 กว่าบาทเลยนะเก้าอี้แต่ถ้าเช่าเขานั่งคนละ50 บาทนะฮะ น้ำเพชรสวัสดีนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงครับไปต่อทะเบียนเรือโอ้โห น้ำใสหรือยังคะจะไปช่วงวันศุกร์วันศุกร์น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานมันน้ำมันยังเป็นสีเขียวอยู่ตอนนี้มันน้ำ ดู ค่อยๆค่อนข้างดีขึ้นแล้วล่ะผมว่า เดี๋ยวอีกสักเสาร์อาทิตย์ผมว่าน่าจะดูแบบใสปิ๊งนะ อันนี้มันยังมีแบบร่องรอยของจอกแหนที่พัดพามาจาก ปากแม่น้ำปางมะกงอยู่นะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันสลายหายไปเดี๋ยวมันก็จะ สวยด้วยล่ะเห็นไหมถ้าแดดส่องมันจะดูดีนะ แต่มันมีความเขียวหน่อยๆอยู่เมื่อวานเขียวกว่านี้นะแต่วันนี้ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆแหละ ไม่มีขยะมาเติมมันก็จะสวยงามนะครับผม โอเคค่ะรู้เรื่อง50 บาทใช่ไหมใช่แล้ว50 บาทโต๊ะเขาจะเซตมันบางเจ้าเขาจะเซตไว้เป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่ม4 ตัว 5 ตัวอะไรประมาณนี้นะถ้า4 ตัวก็4 ตัวก็200ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเรามาคนเดียวอย่างเงี้ยเรา ก็ถามเขาเอาว่าล็อกไหนพี่ผมมาคนเดียวยังจัดให้นั่งคนเดียวได้ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะก็ไปถามหาถ้าบางเจ้าเขาขี้เกียจแบ่งเขาก็อาจจะ ให้เป็นเซตใหญ่ๆ เขาอาจจะให้เช่าเป็นแบบเป็นเซตใหญ่ๆเราก็หาเดินหาจนต้องมีเจ้าที่เขาจัดให้คนเดียวนะฮะ50 บาทนะฮะ หรือไม่นี่จะเป็น free zone แบบนี้นะ free zone เขตปลอดร่มปลอดเตียงของพ่อค้าแม่ค้าเราก็เอาเก้าอี้อะไรมาตั้งนั่งได้หรือไม่ซื้อเสื่อมาปูหรือไม่ก็นั่งมันกับพื้นนี่แหละนะฮะ พื้นทรายไปเลยนะเด็กก็ไม่ทำปูใช่ไหมเด็กก็นั่งเล่นกันไป จะไปประมาณ 8-9 คนค่ะอ๋อโห 8-9 คนสบายก็ต้อง นั่งแบบมันเป็นกลุ่มที่เซตไว้อย่างเช่นนี่เขาเซตไว้6 ตัวนะฮะ6 ตัว ก็8-9 คนนี่สบายเลยได้ที่ดีๆเลยเดี๋ยวเขาจะเซตไว้ให้เพิ่มคนเขาก็เอามาเพิ่มเขาก็นับตามหัวนั่นแหละนะฮะ แต่เพื่อความชัวร์ก็ คุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะบางทีแบบ ไป8คน อาจจะแบบอยากได้โต๊ะวางเก้าอี้โต๊ะวางของอีกเพิ่มอีกอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะ คิด ราคาไม่ตรงกัน สอบถามกันให้ชัวร์ก่อนแล้วกัน เสื้อซื้อเอาเลยนะฮะ110 บาท120 บาทนะฮะ นั่งชายหาดดีกว่าฝนตกไหมไม่ตกครับผมที่หาดวอนตกไป5 เมตรนะฮะ หาดวอนตกไป5 เมตรผมปั่นผ่านหาดวอนมา ตก5 เมตรครึ่งนะฮะ แป๊บเดียวตกแบบ จื้อ ไปแล้วนะฮะ เพื่อนตดปั๊บกลิ่นยังไม่หายเหม็นฝนมันก็หายไปแล้วนะฮะที่หาดวอนเมื่อกี้นะ ทำไมพี่ที่นั่งแพงจังทำไมที่นั่งแพงจัง ถ้าที่นั่งแพงก็มานั่งฟรีนะฮะนั่งฟรีนั่งฟรีตรงนี้ฟรีนะฮะนั่งฟรี เราก็ไม่ต้องมานั่งเก้าอี้ที่ เราคิดว่าแพงนะครับผมก็มัน50 บาทนะฮะเราไม่ใช่ว่า ถูกบังคับให้นั่งนะฮะ ถ้าเราอยากนั่งเอกเขนกนอนสบายมันก็นั่งได้ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ ก็เช่านอนกันไปยาวๆอย่างนี้นะฮะมีร่มมีอะไร ถ้าเรานั่งตรงนี้ก็คือฟรีเราหาอะไรมานั่งเองนะฮะมันไม่ใช่ว่าเรามาหาดปั๊บเขาจะต้องบังคับให้เราจ่ายตังค์นะครับผมเราไม่พอใจอะไรเราก็ไม่ต้องจ่ายนะครับผม เราก็จะได้ นั่งฟรีๆโดยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยก็ได้นะครับ แต่ก่อน40ตอนนี้80เลยเหรอ50 บาทนะครับไม่ใช่80นะฮะไป80มาจากไหนอันนี้ นี่ดูนี่ได้ดูนี่ได้เนี่ยเขาจะมีเขียนป้ายบอกไว้อยู่นะกำหนดราคาเก้าอี้เป็นมาตรฐานอยู่นะ50 บาทนะฮะ นี่เห็นไหม ราคาเก้าอี้นี่ฮะเห็นไหม ราคา50 บาทนะฮะต่อตัวนะครับผมเห็นไหม อันนี้เขตปลอดร่มปลอดเตียงซึ่งเขตตรงนี้ไม่ได้เสียค่าอะไรนะฮะเราก็มานั่งได้นะฮะมานั่งไม่ต้องเสียตังค์เลย นั่งเกือกกิ้งนอนกิ้งเอาเก้าอี้เราเองมาก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเราแบบอยากอุดหนุนสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าคน local คนพื้นถิ่นนะครับเราก็นั่งเก้าอี้เขาก็50 บาทนะครับผมคน local คนพื้นถิ่นคนที่เป็นล็อกพ่อค้าแม่ค้าก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้พวกนักท่องเที่ยวด้วยแล้วกันนะบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันมี free zone นะ ไม่ต้องอยากให้เขามานั่งที่เราหรอกผมว่าเราแสดงความจริงใจแบบนี้เลยนี่ครับพี่มีที่ฟรีไปนั่งที่ฟรีได้เลยนะฮะแต่ถ้าอยากนั่งสบายๆนั่งโต๊ะผมได้อะไรประมาณนี้นะฮะเราแนะนำของฟรีให้เขาเลย นะ เดี๋ยว บริการดีเดี๋ยวลูกค้าวิ่งมาหาเราเองนะฮะ เดี๋ยวนะครับอะไรนี่มันซ่อนจะไปพรุ่งนี้น้ำยังเขียวไหมคะ จะไปพรุ่งนี้น้ำยังเขียวไหมคะน้ำมันยัง เขียวๆอยู่นะแต่มันดีขึ้นเรื่อยๆแหละเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะฮะ ใช่ครับพี่ชายันขำอีกแล้ว ผมอยู่แถวๆบ่อวินมีเจ็ตสกีเปล่าครับมีครับผม เจ็ตสกีมีให้เช่าถามเอาได้เลยใครที่ขับเจ็ตสกีนี่ ยกมือทักกวักมือเรียกเขาได้เลย รู้สึกครึ่งชั่วโมง 1,500 หรืออะไรนี่แหละนะอ้าวพามาดูน้ำใกล้ๆนะเดี๋ยวผมจะไม่ลงมาดูอีกแล้วนะเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วผมจะไปหาซื้อผักแล้วจะไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินนะครับผมเนี่ยพรุ่งนี้มันจะดีกว่านี้นะพรุ่งนี้มันจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีพายุทอร์นาโดเข้านะฮะ เนี่ยวันนี้ก็ดูมีความ เขียวๆอยู่บ้างนะเมื่อวานมันเขียวกว่านี้นะแต่วันนี้ก็ดู เขียวจางลงนะฮะพรุ่งนี้ก็จะดีกว่านี้ นะ สีวาก็มา เมื่อวานตั้งใจไปนั่งเตียงผ้าใบและเล่นบานาน่าโบ๊ทแต่ต้องเศร้าอดเล่นเลย สะพานตรงวงเวียนแหลมแท่นเปิดหรือยังครับพี่ยังครับผม น้ำใสยังครับยังไม่ใสแต่ใกล้แล้วใกล้แล้ว ดูเอานะครับผมนี่ดู นะห้ามโอ้ my god มีปลาตุยด้วยเห็นไหม ขนาดปลายังตุยแล้วเราจะไปเหลืออะไร กลับเข้าร่มแล้วดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อผักแล้ว ใครอยากตามผมไปซื้อผัก ที่บางแสนสาย2อันนี้บางแสนสาย1ซอย4นะครับผม ฟรีโซนที่7นะฮะที่เราอยู่เนี้ย กาแฟเย็นก็มาบางแสนหาดสวย การจัดการสุดยอดข้อนั้นมีนิดเดียวน้ำแล้วแต่ดวงที่ไปใช่แล้วครับแล้วแต่ดวงเลยช่วงนี้ ธรรมชาตินี่คาดเดาลำบากเลย อยู่ๆน้ำดำน้ำเขียวน้ำแดงยังมีอ่ะ งงเหมือนกันนะโอ้โหพี่ชัยยัน มีส่งของขวัญด้วยแล้วพี่ชัยยัน สะพานตรงวงเวียนก็ยังไม่เสร็จนะครับผม กำลังทำอยู่นะครับผมยังไม่เสร็จนะ รออีกนิดรออีกหน่อยใกล้แล้ว ขำพี่ชัยยันขำ พี่ชัยยันนี่ขำตลอด โอเคเดี๋ยวผมไป ซื้อ ผักผมซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้มา มันอร่อยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้ผมชอบใส่ผักเยอะๆนี่นะ เส้นเล็กเรือน้ำตกนะฮะ แล้วผมก็มีไข่มาด้วยซื้อไข่ต้มไข่ใส่ด้วย แล้วก็ไปซื้อผัก ผมจะไปซื้อผักที่บางแสนสาย2ใครอยากตามผมมาแอดถามหน่อยครับทรายใต้น้ำหายดำยังครับว่าจะแวะไปเที่ยว ยังครับผม ทรายนี่แหละไอตัวหายยากที่สุด ผมจะพาไปดูอีกทีนิดนึงนะฮะ ดูเองนะฮะมัน ได้เท่านี้นะวันนี้นะฮะแต่พรุ่งนี้มันต้องดีขึ้นกว่านี้นะฮะ นี่ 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 นี่ขุ่นๆประมาณนี้ เขียวๆหน่อยๆ ทรายเข้ารองเท้าเราเต็มแล้ว เดี๋ยวนะเราทรายออกจากรองเท้าเราก็ โอเค พามาดูแค่นี้นะเดี๋ยวผมไปละผมจะไปซื้อผักแล้ว นะครับผมสำหรับวันนี้ พามาดูตรงนี้เท่านี้แหละนะเดี๋ยวไปซื้อผักแล้ว ถ้า น้ำเป็นแบบก่อร้านผมว่าหาดแตกครับผม แนะนำที่พักหลักร้อยนะครับใกล้ทะเลบ้านพักแจ๋วนะครับผมบ้านพักแจ๋วอยู่ตรงใกล้ๆตรงนู้น walk in ได้ปั่นจักรยานไปก็ได้เดินไปก็ได้แถวๆนั้นบ้านพักแจ๋ว สีเหลืองๆอยู่ตรงข้าม แหลมแท่นล็อก9นะดูป้าย แหลมแท่นมันจะมีอยู่24ล็อกดูป้ายแหลมแท่นล็อก1ติดกับปลายหาดบางแสนดูป้ายไปเรื่อยๆแล้วก็เจอแหลมแท่นล็อก9ตรงข้ามบ้านสีเหลืองๆบ้านพักแจ๋วเคลลี่รูมเบิร์ดโฮเทลแถวนั้นน่ะ walk in ถามได้ ราคาพ่อแม่พี่น้อง แถวๆนั้นทำกันนะฮะ น้ำใสไหมครับไม่ใสครับผม น้ำจะลงตอนกี่โมงครับหลังพระอาทิตย์ตกนะจะลงหวบๆแล้วก็จะลงดึกๆเลยดึกๆแบบเหือดแห้งนะเหือดแห้งต่ำสุดตอนสักประมาณตี 3ตี 4นะครับผม แล้วตอนเช้าก็จะขึ้นรูปแบบการขึ้นลงของน้ำจะเป็นแบบนี้ตอนกลางวันที่พระอาทิตย์อยู่บนฟากฟ้านี่น้ำจะขึ้นอยู่ในระดับสูง ตอนดึกๆพระอาทิตย์ตกแล้วก็ตี 3ตี 4นู่นแหละน้ำลงหวบๆนะฮะ น้ำใสไหมไม่ใสนะฮะ น้ำจะลงหลังพระอาทิตย์ตกนะ เห็นเขาไปจับปูน่าสนุกมากค่ะใช่แล้วแต่มันไม่ได้มีปูให้เราจับ ขนาดนั้นนะฮะมันอาจจะมีอยู่ตัวเดียวท่ามกลางผู้คนประมาณแสนล้านคนนะครับมีปูตัวเดียวที่หลงเข้ามานะฮะโดนมนุษย์ผู้โหดร้ายนะฮะมาวิ่งไล่จับมัน มันไม่ได้มีปูเยอะนะครับผม มัน ปูน้อยอะนะฮะแล้วเขาก็มาทำเป็นกิจกรรมเฉยๆเมื่อวานพี่ ที่ไลฟ์อยู่ที่ ในตัวเมืองชลนะ เขาบอกว่าไปจับปูอยู่ตั้งนานไม่ได้สักตัวนะฮะ เขา ไปดูเขาจับหรือไปดูไปจับเองก็ไม่รู้นะแกบอกยังไม่ได้สักตัวเลย มีพี่อีกคนนึงมาอยู่ที่นี่เดือนนึงมาตกปลา มาเช่าที่พักเป็นเดือนเลยนะ ยังตกไม่ได้สักตัว <laughs> คือไม่ใช่มุกหรือเปล่าแต่ผมว่า มันก็ประมาณนั้นอ่ะคือแบบไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผม เราอาจจะแบบเคยเห็นเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง เราก็ซื้อทุกงวดเราก็หวังกันทุกงวดนะฮะเหมือนคนมาหาหมึกหาปลานะฮะ เราก็หวังว่าเราจะเจอ เนื้อคู่ดีๆสักคนหนึ่งนะฮะเราก็เห็นเฮ้ยผู้คนก็มีคู่มีอะไรแต่งงานกันหมดนะเราก็น่าจะเจอสักวันสักคนหนึ่งนะฮะแต่เจอดันเจอแต่พวกกระเลียวกระล่านะฮะมันไม่ได้ทุกคนที่จะสมหวังนะครับผม เมื่อคืนไปน้ำเยอะไม่เห็นปูเลยค่ะน้ำมันจะลงต่ำๆช่วงประมาณตีสี่นะฮะตีสามตีสี่นะครับผมวันนี้เช่นกัน จอดรถฟรีไหมคะเคยไปจอดร้านหนึ่งแล้วพม่าไล่บอกถ้าจะจอดให้ไป หาวิธีเอาเองอะไรเนี่ยอาคารจอดรถอยู่เทศบาลแสนสุขนะครับบางแสนสาย1ซอย2จอดฟรีนะครับผมเพื่อความป้องกันการดราม่ากันเราก็ หาที่จอดที่มันสบายใจก่อนนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะบางแสนสาย1ซอย4เนี่ยที่จอดรถฟรีฟรีมันฟรีหมดนะฮะไม่ให้ใครมาทำอะไรแบบนั้นนะครับผม แต่ถ้ามันมีคนมาทำอะไรแบบนั้นเราก็อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับแจ้งเทศกิจได้เลยนะครับผม ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเป็นวิดีโอเป็นหลักฐานนะครับผมว่าทำไมเราจอดตรงนี้ไม่ได้แล้วก็เอาไปร้องเรียนทางเทศบาลนะพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าใครที่ทำแบบนี้ มัน อยู่กันลำบากนะครับผม เอาตามกฎเกณฑ์ของหน่วยงานเทศบาลเขาเถอะนะครับผม มีคนทำไหมก็อ่ะ ถ้าโลกไม่สวยมันก็มีนะฮะ ถ้าเราจะไปตีกันมันหาเรื่องตีกันได้นะอย่าไปตีกันแล้ว แจ้งร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานเช่นกันหน่วยงานก็อย่าทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องมันตีกันนะครับผมเราต้องเป็นตัวกลางที่ดี ที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องไม่ให้มันตีกันนะฮะกฎเกณฑ์ที่ออกมา ต้องพยายามทำให้มันได้นะฮะต้องพยายามทำให้มันได้ควบคุมให้มันได้ถ้าควบคุมไม่ได้คนก็ตีกันนะฮะ พวกพี่ๆอยู่ที่นี่มาเยอะอยู่ที่นี่มานานผมรู้ว่าพวกพี่ๆรู้เลยว่ามันอะไรคืออะไรนะฮะ ตกปลาได้ไหมครับ หน้าหาดไม่ควรมาตกปลานะครับผม มันมีคนลงเล่นน้ำอ่ะมีคนลงเล่นน้ำแล้วหน้าหาดเราตกปลาไปมันก็มีโอกาสที่เบ็ดเราจะขาดหลุดร่วงไป ของมีคมอะไรเงี้ย เมื่อเช้าผมคุยกับเทศกิจประเด็นนี้แหละ ก็เทศกิจเขาก็ ถ้ามีคนเยอะๆมันนี่เขาก็ มาสะกิดบอกให้ไปตกที่อื่นนะฮะแต่ถ้ามันมีคนน้อยเขาอาจจะ อนุโลมบ้างแต่ผมว่าก็เราก็ไม่ควรมาตกปลาตรงที่คนเขาลงเล่นน้ำนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นอันตราย ใช่ครับ ตกจะเอาไปปรับอะไรนะใครตกจะน่าจะปรับใช่น่าจะทำให้มันเป็นอะไรที่เป็นกฎเกณฑ์แต่ว่า ขนาดเขาบอกว่าฆ่าคนตายติดคุกจะไม่มีคนฆ่าคนตายเลยเหรอโหเพียบทุกวันเลยนะฮะ เสพยาติดคุกไม่มีคนเสพเหรออ๋อทุกวันเลยครับผม เอามีดไปฝากไว้ในพุงคนอื่นติดคุกโอ้ไม่มีเหรออ๋อมีทุกวันเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องขี้ประติ๋วมากเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้โทษร้ายแรงอะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นอ๋อสบายนะ ทำกันเถอะนะทำกันไปนะ <laughs> ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำหรอกนะครับแต่ว่ามันคือกฎมันเขียนมาสำหรับผู้คนที่ เป็นคนปกตินะมันก็มีคนไม่ปกติเยอะที่ชอบแหกกฎนะฮะ น้ำเยอะไหมคะตอนเช้าน้ำสูงนะครับผมเห็นไหมน้ำก็ประชิดริมชายหาดแบบนี้ แต่ตอนเย็นดึกๆประมาณสัก ตี 3ตี 4นู่นน้ำจะลงนะครับผมสอบถามค่ะบางแสนมี การถมทรายออกไปไหมคะเหมือนทะเลละนามาไม่ครับไม่ถม ไม่ได้เอาทรายมาถมเป็นกิจลักษณะแต่ถ้าแบบมีช่วงที่พายุเข้าแล้วมันกัดเซาะก็จะดันทราย มาเพิ่มบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เหมือนพัทยาที่ดูดทรายแล้วมาถมสร้างพื้นที่ชายหาดเพิ่ม ไม่มีแบบนั้นนะฮะแต่นั่นเป็นวิธีการที่ดีนะตอนนี้คือเท่าที่ดูวิธีการทำแนวกันคลื่น วิธีนี้คือจะดูดีที่สุดนะถ้าจะมาทำเป็นกำแพงกันพื้นกันอะไรกันคลื่นอะไรมันก็สักพักก็พังนะฮะ มันก็จะเกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเยอะการดูดทรายของที่พัทยาเนี่ยเขาดูดทรายแล้วมาถมสร้างพื้นที่ทรายใหม่แบบนี้ พื้นที่หาดใหม่อ่ะมันดูใช้ได้นะฮะ ตอนนี้น้ำใสยังคะยังครับผมตรงไหนน้ำ ถึงเตียงบ้างคะ วันนี้ ไม่มีน้ำถึงเตียงนะครับวันนี้มันไม่ได้ขึ้นสูงขนาดน้ำถึงเตียงนะฮะ แต่ถ้าเรา เอาเตียงตรงนั้นขยับลงไป ตรงถึงน้ำมันก็จะถึงเตียงได้ เพราะน้ำมันขยับมาไม่ถึงเตียงแล้วตอนวันนี้แต่ถ้าเราอยากให้มันถึงเตียงเราก็ไปขยับเตียงเอาให้มันลงไปถึงน้ำได้นะครับผม ซึ่งถ้าน้ำมันลงไปไกลๆถ้าเราอยากให้น้ำถึงเตียงเราก็ยกเตียงตามน้ำไปได้ มันก็ถึงได้ทุกวันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จัดไว้ประมาณนี้แหละ น้ำใสตอนไหนครับอีกสัก ผมว่าอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ามันเพิ่งผ่านมรสุมช่วงน้ำเป็นสีเขียวเป็นสีแดงไปนะฮะ มันเพิ่งผ่านไปเมื่อวันสองวันนี้เองนะครับผมตอนนี้มันกำลังปรับตัวนะฮะ น้ำเยอะไหมโอเควันนี้ผมพามาดูกันเท่านี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อ ผักไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะฮะวันนี้พามาดูกันเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวว่ากันใหม่นะฮะไม่ได้เอาไมค์มาแบตก็จะหมดแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปหาซื้อผักก่อนพอดีซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือมาจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือกิน วันนี้ก็เบาๆอย่างนี้แหละผู้คนยังไม่เยอะนะคนจะเยอะเสาร์อาทิตย์นะครับผมถ้ามีปัญหาดราม่าเรื่องที่จอดรถนี่ให้ไปจอดรถที่บางแสนสาย1ซอย2นะครับมีอาคารจอดรถอยู่เป็นหลังบะเอฟเลยนะฮะไม่ค่อยมีคนไปจอดเดินไกลยังไงมันไม่เดินไกลนะเดินมาแป๊บเดียวบางแสนสาย1ซอย2นะครับผมหรือไม่ตรงนี้บางแสนสาย1ซอย4สองข้างทางมีที่จอดรถทัวร์ยังได้เลยตรงเนี้ย นู่น ก็ ถ้ามีใครมา ทำอะไรที่มันดูไม่ถูกไม่ควรก็อย่ามีเรื่องกันก็แจ้งหน่วยงานเทศกิจนะครับผมศูนย์เทศกิจอยู่ที่ ซอย1ก็มีศูนย์เทศกิจเป็นศาลาเฉยๆแต่ไม่ค่อยมีคนอยู่แต่ไม่มีป้ายมีเบอร์อยู่เอาเบอร์ที่นั่นได้ศาลาซอย1หรือไม่ก็ตรงศูนย์ประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่ซอย2นะครับผมที่ซอย2นี่จะมีอาคารจอดรถด้วยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ผมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย น้ำขึ้นสูงสุดประมาณกี่โมงคะ ก็ตอนประมาณเที่ยงเที่ยงนี่แหละฮะขึ้นสูงสุดตอนเที่ยงเที่ยงแล้วก็ลงอีกนิดหน่อยบ่ายๆก็ขึ้นอีกนิดหน่อยนะฮะ ประมาณเท่านี้ได้ขึ้นสูงสุดเท่านี้แหละไม่ได้มากไปกว่านี้แบบมีนัยยะสำคัญหรือเห็นชัดเจนอะไรนะฮะก็เท่านี้แหละทรงตัวอยู่ช่วงกลางวันเท่านี้ไปเรื่อยๆจนถึง ตอนเย็นหลังพระอาทิตย์ตกปั๊บนี่ก็เริ่มลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆประมาณสัก ตีสองชัดเจนเลยเดินไปกลางทะเลเลยตีสองตีสามตีสี่นะฮะ ตอนกลางวันนี้ก็จะน้ำเยอะอยู่แบบนี้ทั้งวี่ทั้งวันฮะใสไหมไม่ใสครับผมขอบคุณมากครับผมน้ำจะเขียวๆแต่ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไปดูในเพจบางแสนวันนี้ได้นะผมโพสต์ในเพจบางแสนวันนี้ด้วยก็มีภาพมีอะไรนะ ดูในเพจบางแสนวันนี้เหรอ เพจ Facebook นะครับผมก็จะ โพสต์เรื่องราวต่อเนื่องกับในเพจใน TikTok นี่แหละ แต่ถามใน TikTok มันมีแต่ไลฟ์นะมันดูย้อนหลังอะไรไม่ได้เนี่ยในนี้ผมโพสต์ภาพโพสต์อะไรไว้อยู่นะ ภาพน้ำสงน้ำใสน้ำได้เท่าไหนอันนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าที่เราไปที่หาดวอนภากันมา ตั้งแต่ฝนตั้งเขาจนฝนผ่านไปจนแดดออกนี่ เราไลฟ์ตั้งแต่เมื่อเช้านะฮะ กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ไลฟ์ตั้งแต่พระอาทิตย์ เนี่ยไลฟ์ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น จนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ยังไม่กลับเข้าบ้านเลยเนี่ยโอ้ my god เนี่ยสภาพน้ำเป็นยังไงดูในนี้ได้นะถ้าดูใน TikTok มันต้องรอไลฟ์อย่างเดียวนะมัน ช้านะฮะ ก็วันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม bye bye เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับผมใครสะดวกดูใน Facebook ก็ดูใน Facebook นะครับผม บางแสนวันนี้นะฮะใครสะดวกดูใน TikTok ก็ดูใน TikTok กันนะฮะ TikTok ส่วนใหญ่ก็ออกมาไลฟ์เนี่ย Facebook ก็มีทั้งรูปมีทั้งไลฟ์เอาที่เราไลฟ์ยาวๆใน TikTok ไปลงให้ดูด้วยใครอยากดูเมื่อเช้าที่ผมตั้งแต่ผมโผล่มาจนผมไปถึงสะพานปลาหาดวอนภาเป็นยังไง ก็ไปดูย้อนหลังได้เดี๋ยวไปดาวน์โหลดไว้ให้ดูไอ้ไลฟ์นี้ด้วยเดี๋ยวดาวน์โหลดไปให้ดูกันนะครับผม โอเคไปแล้ว กินเตี๋ยวเผือด้วยเออเหรอนี่ทำต้องไปทำอีกถ้าขี้เกียจทำก็คงยังไม่กินอ่ะแต่อยากกินผักไงซื้อแบบนี้ไปทำอร่อยนะยี่ห้อนี้ ซื้อผักไปเยอะๆเราชอบกินถั่วงอกนะ เช้านี้มีร้านกาแฟเปิดไหมครับโอ้เพียบเลยนะครับผมร้าน ชื่ออะไรวะ มียูคอฟฟี่หลังศาลเจ้าพ่อแสนเนี่ยมียูคอฟฟี่หลังศาลเจ้าพ่อแสน ร้านสีดำๆนะไม่มีเก้าอี้ไม่มีอะไรก็ซื้อกาแฟเขาแล้วเขามีเก้าอี้ให้ยืมด้วยเอามันตั้งนั่ง free zone ได้เลยมันเป็น free zone พอดีหลังศาลเจ้าพ่อแสนนะฮะไปมียูคอฟฟี่เลย นะครับผมโอเควันนี้ไปดีกว่า ไปมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอ๋อมาอีกได้ครับผมร้านไหนคนขายสวยครับโอ้โหร้านไหนคนขายสวยครับผม ถ้ามีนี่ผมอาจจะเก็บไว้ ไปกินอยู่คนเดียวนะผมอาจจะไม่บอกชาวบ้านเขานะ น่าสนใจนะ ผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะนี่ร้านไหนเนี่ย อยู่ใน เมื่อผมไปเจอที่ โตชิน ผมจำชื่อร้านไม่ได้อยู่โตชินร้านโตชิน ซึ่งร้านอะไรวะ นั่นนี่นู่นก็ไม่มี วันนั้นผมไปกิน มันมีอะไรที่ผมไม่ชอบกินทั้งนั้นเลยแต่น้าเสื้อแดงเขาพาไปเลี้ยง คนขายดันสวยเลยต้องซื้อ ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ไปถามน้าเสื้อแดงเองนะถ้าน้าเสื้อแดงมาไปบอกถามน้าเขา ที่นั่งก็ไม่มีบอกจะซื้อน้ำก็ไม่มีน้ำกินต้องซื้ออันนี้แล้วก็ออกไปนี่นะ ขนาดนั้นยังซื้อมาอันนึง <laughs> อยู่ในโตชินนะครับผม โอเคไปละ บายบาย